คุณเชื่อเรื่องคำสาป มนต์ดำ หรือสิ่งของชั่วร้ายที่หากมีไว้ครอบครองจะทำให้คุณโชคร้ายกันไหมคะ วันนี้ NextTopTen เราได้จัด สิบ อันดับของสิ่งของต้องคำสาปมาฝากกัน จะมีสิ่งของต้องคำสาปอะไรบ้างนั้น มาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับที่สิบ ชุดแต่งงานของ Anna Baker ชุดแต่งงานสีขาวบริสุทธิ์ที่เจ้าสาวสวมใส่ในพิธีแต่งงานของเธอกลับกลายเป็นชุดต้องคำสาปเมื่อเธอต้องพบกับรักที่ไม่สมหวัง เรื่องน่าเศร้าที่แฝงด้วยความน่ากลัวนี้เป็นของ Anna Baker ลูกสาวของอีเลียตเบเกอร์ เจ้าสัวเหล็กผู้มีชื่อเสียงและความร่ำรวย แม้เธอจะเป็นลูกคุณหนูฐานะดี แต่เธอกลับตกหลุมรักชายหนุ่มกรรมกรที่เป็นคนหลอมเหล็กชั้นต่ำ ทำให้พ่อของเธอโกรธมาก จึงสั่งห้ามเธอไม่ให้คบกับหนุ่มคนนั้น และยังไล่เขาออกจากงานอีกด้วย เธอเสียใจมาก เลยประท้วงด้วยการประกาศออกสื่อว่าจะไม่ยอมแต่งงานกับใครตลอดชีวิต และเธอก็ได้จากโลกนี้ไปอย่างโดดเดี่ยว เหลือเพียงชุดแต่งงานที่แม่ของเธอเตรียมเอาไว้สำหรับงานแต่งที่ไม่เคยเกิดขึ้น และในทุกวันนี้ชุดแต่งงานตัวนั้นก็ถูกเก็บเอาไว้ในบ้านของครอบครัวเบเกอร์ ที่ถูกดัดแปลงเป็นพิพิธภัณฑ์ในเวลาต่อมา โดยชุดแต่งงานตัวดังกล่าวถูกจัดแสดงไว้ในตู้กระจกภายในห้องนอนของเธอ ซึ่งวันดีคืนดีชุดแต่งงานตัวนี้ก็ขยับเคลื่อนไหวได้เองอย่างน่าประหลาดใจ ราวกับว่าวิญญาณของแอนนากำลังสวมชุดตัวนี้อยู่ อันดับที่เก้า ภาพวาดของเด็กร้องไห้บ่อยครั้งที่เรามักจะได้ยินเรื่องราวของภาพวาดน่ากลัวที่มีวิญญาณสิงสู่อยู่ในนั้น เช่นเดียวกับภาพวาดของเด็กชายร้องไห้ที่นำความโชคร้ายมาสู่บ้านที่ครอบครองมัน จนกลายเป็นตำนานเมืองเก่าแก่ของประเทศอังกฤษ เป็นผลงานของจิตรกรชื่อ จิโอวานนี บาโกริน โดยเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เขาได้พบกับเด็กชายคนหนึ่งกำลังวิ่งเล่นอยู่บนถนนโดยบังเอิญตอนที่เขาพบกับเด็กชาย เด็กคนนั้นไม่ยอมพูด และมีแววตาที่เศร้ามาก เนื่องจากอดีตอันเลวร้ายที่เห็นพ่อและแม่ของตัวเองตายไปต่อหน้าต่อตา ซึ่งคนในละแวกนั้นได้เตือนเขาเอาไว้ว่า เด็กคนนี้อยู่ใกล้ที่ไหนก็มักจะมีเหตุไฟไหม้แปลกประหลาดอยู่เสมอ ซึ่งแน่นอนว่าเขาไม่เชื่อคำเตือนนั้น จึงได้รับเด็กชายคนนั้นมาเลี้ยง และนับแต่นั้นมาภาพเด็กชายร้องไห้ที่เขาวาดก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า แต่แล้วโชคร้ายก็เกิดขึ้นกับเขา เพราะวันหนึ่งได้เกิดไฟไหม้บ้านทั้งหลัง พร้อมงานศิลปะของเขา และด้วยความโกรธเขาจึงไล่เด็กคนนั้นออกจากบ้านไป และไม่เคยมีใครได้พบเห็นเด็กคนนั้นอีกเลย และหลังจากนั้นก็เริ่มมีข่าวเหตุการณ์ไฟไหม้ในอาคารบ้านเรือนหลายๆที่ และบ้านเหล่านั้นก็มักจะมีภาพเด็กชายร้องไห้ประดับอยู่ด้วยแต่ที่น่าแปลกใจคือภาพวาดกลับไม่เป็นอะไรเลย ทั้งๆที่ไฟแทบจะมอดไหม้ไปทั้งหลัง และบางรายยังเล่าอีกว่าเด็กที่อยู่ในภาพนั้นสามารถขยับได้อีกด้วย อันดับที่ แปด แหวนอาถรรพ์ของรูดอล์ฟ วาเลนติโน ในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ รูดอล์ฟ วาเลนติโน คือนักแสดงที่มีชื่อเสียงโด่งดังคนหนึ่งในยุคหนังเงียบ แต่เขากลับเสียชีวิตด้วยโรคกระเพาะอาหาร ขณะอายุได้เพียง สามสิบเอ็ด ปี โดยก่อนหน้านั้นเขาได้ซื้อแหวนเงินวงหนึ่งประดับด้วยอัญมณีตาเสือจากร้านค้าในเมืองซานฟรานซิสโก และถึงแม้เจ้าของร้านจะบอกเขาว่าแหวนวงนี้ต้องคำสาป แต่เขาก็ยืนยันจะซื้อ ซึ่งขณะที่เขาเสียชีวิตนั้น แหวนต้องคำสาปก็ถูกสวมอยู่ที่นิ้วของเขาอยู่พอดี จากนั้นไม่ว่าใครก็ตามที่ครอบครองแหวนวงนี้ก็ต้องเจอกับเรื่องโชคร้าย หรือมีอันเป็นไปแทบจะทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นภรรยาของวาเลนติโนที่เสียชีวิตด้วยอาการไข้ขึ้นสูงอย่างเฉียบพลัน รวมถึงผู้ที่ได้สวมมันคนอื่นๆ ก็ต่างพากันเสียชีวิตลงอย่างเป็นปริศนาเกือบทั้งหมด ปัจจุบันแหวนวงดังกล่าวได้หายสาบสูญไปตามกาลเวลา ไม่มีใครรู้ว่ามันอยู่ไหน และไม่มีใครรู้ว่ามันนำความโชคร้ายไปให้ใครอีกบ้าง ใครที่กำลังวางแผนซื้อแหวนประดับอัญมณีเก่าๆ อย่าลืมสังเกตกันให้ดีล่ะ อันดับที่เจ็ด ภาพวาดปีศาจ แค่ได้มองดูภาพวาดใบนี้ หลายคนก็น่าจะสัมผัสได้ถึงความน่ากลัวของมันแล้ว มันคือภาพวาดสุดสยองที่ถูกวาดโดยจิตรกรรายหนึ่งที่ผสมเลือดของเขาลงไปในสีน้ำมันระบายลงไปบนผืนผ้า กลายเป็นสีแดงที่มีลักษณะแปลกๆ ชวนขนลุก ซึ่งหลังจากเจ้าตัววาดภาพเสร็จ จิตรกรดังกล่าวก็ฆ่าตัวตายอยู่หน้าภาพวาดนั้น ซึ่งปัจจุบันภาพวาดปีศาจนี้ถูกครอบครองโดยชอนโรบินสันที่ได้รับมาจากคุณยาย ซึ่งได้รับต่อมาอีกที เขาเล่าว่าเขาไม่เคยรู้ว่าคุณยายของตนมีรูปภาพนี้มาก่อน จนนำมามอบให้กับเขา พร้อมเล่าเรื่องราวชวนขนลุกของภาพวาดนี้ และเขาก็นำภาพนี้ไปแขวนไว้ที่ห้องนอน ก็พบกับเหตุการณ์ประหลาดที่หาคำตอบไม่ได้มากมาย เช่น มีคนมาลูบหัวเขาขณะหลับ เสียงคนเอานิ้วที่มีเล็บยาวๆขูดกำแพงในเวลาตอนกลางคืน รวมไปถึงมีเสียงคนร้องไห้แบบโหยหวนสะอื้นเบาๆอยู่ภายในห้อง พอเอาภาพวาดนี้มาแขวนไว้ตรงบันได ลูกชายของเขาก็ตกบันไดเพราะมีคนผลัก ทั้งๆที่ตรงนั้นไม่มีใครอยู่ ถึงแม้ว่าจะกลัวแต่เขาก็ไม่ได้ทำลายภาพหรือขายทิ้งแต่อย่างใด เขานำภาพนี้ไปเก็บไว้ในโกดังเก็บของที่อยู่ห่างจากบ้านออกไป เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ชวนสยองขึ้นอีก อันดับที่หก เพชรโฮป เพชรต้องคำสาปในตำนาน เพชรน้ำงามสีน้ำเงินเข้ม ที่ใครก็ตามที่ได้พบเห็น จะต้องตะลึงไปกับความงดงามของเพชรเม็ดนี้แน่นอน เรื่องราวของเพชรโฮป เริ่มต้นขึ้นเมื่อมีพ่อค้าชาวฝรั่งเศส ชื่อชองแบ็กทีฟเทเวเนีย ได้นำเพชรดิบมาถวายแก่พระเจ้าหลุยที่สิบสี่ในปีคศ หนึ่ง พันหกร้อยหกสิบแปด พระองค์ได้มีบัญชาให้ช่างเพชรในราชสำนักเจียระไนเพชรเม็ดนี้ขึ้นมา ซึ่งเพชรนี้รู้จักในชื่อ Blue Diamond of the Crown จากนั้นเพชรเม็ดนี้ก็ตกทอดสืบต่อกันมาเรื่อยๆ จนมาถึงมือของพระนางมารีอองโตเนต แต่เพราะเกิดเหตุการณ์ปฏิวัติครั้งใหญ่ทำให้เพชรเม็ดนี้สูญหายไปในที่สุด แต่แล้ววันหนึ่งมันก็กลับมาปรากฏตัวอีกครั้งในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เมื่อเฮนรี่ฟิลิปโฮปได้ซื้อเพชรเม็ดนี้ไว้ และนั่นทำให้เพชรสีน้ำเงินดังกล่าวได้รับชื่อว่าเพชรโฮปอย่างที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบัน หลังตระกูลโฮปครอบครองเพชรเม็ดนี้ เรื่องร้ายๆก็เกิดขึ้นกับพวกเขาทันทีฟรานซิสโฮปได้รับเพชรนี้เป็นของขวัญในวันเกิดครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปี ก็ต้องมาล้มละลายไม่นานหลังจากนั้น และพอขายเพชรสีน้ำเงินนี้ออกไป เรื่องร้ายๆก็เกิดขึ้นกับผู้ที่ครอบครองเพชรโฮปคนอื่น ทั้งเจ้าชายคานิตอฟกีแห่งรัสเซียที่ทรงซื้อเพชรนี้ไว้ เพื่อมอบให้แก่นางสนมชาวฝรั่งเศส ให้ใส่ไปแสดงละครที่ฟัวเยเบอร์เก แต่ขณะที่เธอกำลังทำการแสดงอยู่นั้น เจ้าชายก็ทรงใช้อาวุธปืนสังหารเธอจนตายและอีกสองวันต่อมา พระองค์ก็ถูกปลงพระชนม์โดยผู้ปฏิวัติชาวรัสเซีย หรือครอบครัวของชาวอียิปต์ที่ต้องจมน้ำตายทั้งครอบครัวหลังจากได้เพชรนี้มา จนเมื่อเพชรโฮปถูกแฮร์รี่วินสตันพ่อค้าเพชรชาวนิวยอร์กซื้อไป และมอบมันให้แก่สถาบันสมิธโซเนียในกรุงวอชิงตันดีซี จึงทำให้คำสาปของเพชรโฮปดูเหมือนจะยุติลงแค่นั้น เพราะไม่มีใครได้ครอบครองมันอีกซึ่งทุกวันนี้เพชรโฮปเป็นงานศิลปะที่มีผู้เข้าชมมากที่สุดเป็นอันดับที่สองของโลก รองจากภาพวาดโมนาลิซาที่โด่งดัง อันดับที่ห้า กล่องอาถรรพ์ กล่องไม้โบราณขนาดเล็ก คล้ายตู้เก็บไวน์นี้ ภายในบรรจุเครื่องเซ่นไหว้ที่มีปีศาจร้ายสิงสู่อยู่ เรื่องราวอันน่ากลัวของกล่องอาถรรพ์นี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อผู้ครอบครองคนแรกอย่างเควินแมนนิสได้ซื้อกล่องมือสองจากหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งของที่เธอวางขายทั้งหมดเป็นของของคุณย่าชาวยิวของเธอที่เพิ่งเสียชีวิตไป อีกทั้งกล่องใบนี้ยังเป็นกล่องที่คุณย่าของเธอหวงมาก ถึงขนาดเก็บไว้บนที่สูงเพื่อไม่ให้ใครเปิดได้ และเขาจะพยายามคืนกล่องนี้ยังไง คนขายก็ไม่รับ ทำให้เขาจำใจต้องนำกล่องนี้กลับมาบ้าน เพื่อเป็นของขวัญให้แม่แทน และนับตั้งแต่นั้นมาเรื่องประหลาดก็ตามมาไม่จบสิ้น อยู่ดีๆ แม่ของเขาก็เกิดป่วยเป็นอัมพาต เขาให้กล่องนี้กับใครไปก็มีเหตุให้ต้องถูกส่งคืนกลับมาแทบจะทุกราย และเมื่อเขาตัดสินใจนำกล่องนี้เข้าบ้าน เขาก็ต้องพบหญิงแก่หน้าตาอัปลักษณ์น่าเกลียดน่ากลัว ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในความฝัน ปัจจุบันกล่องอาถรรพ์นี้อยู่ในการครอบครองของเจสันแฮกตัน ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าเจอเรื่องแปลกๆเหมือนกัน แต่ตอนนี้ทำใจให้ชินได้แล้ว อันดับที่สี่ เก้าอี้ Busby เก้าอี้มรณะนี้มาจากชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าโทมัส Busby ฆาตกรผู้ฆาตกรรมพ่อตาของตัวเองโดยการรัดคอเขาอย่างเลือดเย็นบนเก้าอี้ตัวโปรดของเขา ความผิดฐานฆ่าคนตายทำให้เขาถูกตัดสินโทษประหารโดยการแขวนคอในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง ซึ่งคำขอสุดท้ายก่อนตายคือการได้กินอาหารมื้อสุดท้ายในผับที่เขาชอบไปเป็นประจำ เขานั่งลงบนเก้าอี้ตัวโปรดที่อยู่มุมหนึ่งของผับ และหลังจากที่กินอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็พูดขึ้นว่าขอให้ความตายอันเฉียบพลันเข้าสิงสู่ใครก็ตามที่อาจหาญมานั่งเก้าอี้ของข้า เรื่องราวของคำสาปร้ายเริ่มทวีความเฮี้ยนยิ่งขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อมีทหารหลายนายจากฐานทัพใกล้ๆมาเที่ยวที่ผับแห่งนี้และลองนั่งเก้าอี้ตัวดังกล่าวก่อนออกไปรบ ซึ่งทหารเหล่านั้นก็ไม่เคยได้กลับมาอีกเลย หรือในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีสองนักบินจากกองทัพอากาศอังกฤษลองนั่งเก้าอี้ตัวดังกล่าว และหลังออกจากผับไปไม่นาน พวกเขาก็ขับรถกระบะชนกับต้นไม้เข้าอย่างจังจนเสียชีวิต ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ช่างก่อสร้างผู้อยากลองดีก็เสียชีวิตภายในบ่ายวันเดียวกัน หลังลองนั่งเก้าอี้ รวมไปถึงแม่บ้านภายในผับ ก็เสียชีวิตในภายหลังอย่างรวดเร็ว ด้วยโรคเนื้องอกในสมอง หลังเผลอล้มลงใส่เก้าอี้ตัวนี้โดยไม่ตั้งใจ สุดท้ายเก้าอี้ตัวนี้ก็ถูกส่งไปยังพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง และถูกจัดแสดงด้วยการห้อยสูงจากพื้นถึงห้าฟุต เพื่อป้องกันไม่ให้มีผู้โชคร้ายเผลอไปนั่งเก้าอี้ไม้ตัวนี้อีก อันดับที่สาม คำสาปสุสานฟาโรห์ Tutankhamun ฟาโรห์องค์ที่สิบสอง ในราชวงศ์ที่สิบแปด ของยุคอียิปต์โบราณ ซึ่งเรื่องราวของคำสาปนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อลอร์ดคาร์นาวอนได้ว่าจ้างฮาวเวิร์ดคาร์เตอร์ นักอียิปต์วิทยาชื่อดังพร้อมกับทีมงาน ให้ทำการค้นหาสุสานฟาโรห์ Tutankhamun ที่ตั้งอยู่ในหุบผากษัตริย์ของเมืองลักเซอร์ ซึ่งใช้เวลาเกือบสิบปีกว่าจะค้นพบสุสานของฟาโรห์ Tutankhamun ได้ โดยภายในห้องเก็บพระศพนั้น พวกเขาพบกับโลงศพของฟาโรห์ Tutankhamun ทำด้วยทองคำบริสุทธิ์ และทรัพย์สมบัติอีกมากมาย ด้วยความตื่นเต้นดีใจ ทำให้พวกเขาเมินเฉยต่อคำสาปที่นักบวชไอคุปสลักไว้ภายในสุสานว่า มรณะจักโบยบินมาสังหารสู่ ผู้บังอาจรังควานความสันติสุขแห่งพระองค์ฟาโรห์ และหลังจากการค้นพบสุสานในครั้งนั้น ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสำรวจสุสานนี้ก็ค่อยๆเสียชีวิตลงอย่างเป็นปริศนา เช่นลอร์ดคาร์นาวอนก็เสียชีวิตอย่างกะทันหันภายในห้องพักของโรงแรมที่กรุงไคโรประเทศอียิปต์ เนื่องจากถูกยุงกัดจนเกิดอาการปอดบวม แต่ที่น่าแปลกใจคือที่มัมมี่ของฟาโรห์ Tutankhamun ก็มีรอยยุงกัดที่แก้มซ้าย จุดเดียวกันกับที่ลอร์ดคาร์นาวอนถูกยุงกัดอีกด้วย อันดับที่สอง ตุ๊กตาโรเบิร์ต เรื่องราวของตุ๊กตาตัวนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อโรเบิร์ต ยูจีออตโตได้รับตุ๊กตาตัวนี้เมื่อตอนอายุหกขวบ และเขาตั้งชื่อมันให้เหมือนกับชื่อตัวเขาเอง เขามักจะใช้เวลาเล่นและพูดคุยกับเจ้าตุ๊กตาตัวนี้เสมอ จนโตกลายเป็นจิตรกรที่มีชื่อเสียง และแต่งงานไปแล้ว เขาก็ยังเก็บตุ๊กตาตัวนี้ไว้ แต่สำหรับภรรยาของเขาคิดว่าตุ๊กตาตัวนี้มีพลังงานบางอย่างที่ชวนขนหัวลุก เธอจึงนำมันไปเก็บไว้ในห้องเก็บของ แต่แล้วก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้น เขาเล่าให้เธอฟังว่าตุ๊กตามาเข้าฝัน เนื่องจากโกรธที่เธอนำมันไปเก็บไว้ในห้องเก็บของที่มืดสนิท ด้วยความกลัวภรรยาของเขาจึงนำมันไปวางไว้บนห้องใต้หลังคาชั้นสามของบ้านแทน และนั่นทำให้ผู้คนที่ผ่านไปมาหน้าบ้าน มักจะเห็นตุ๊กตาเดินผ่านไปมาที่หน้าต่างอยู่บ่อยๆ และเขาเริ่มมีอาการเสียสติ ขว้างปาเข้าของ แต่เขาอ้างว่าตุ๊กตาเป็นคนทำ ไม่ใช่เขาทำ แม้จะเป็นแบบนั้น แต่ตุ๊กตาโรเบิร์ตก็อยู่เคียงข้างเขาจนวันสุดท้ายของชีวิต และเมื่อเขาเสียชีวิตลง ก็มีครอบครัวใหม่ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของเขาแทน และพบกับตุ๊กตาโรเบิร์ตที่อยู่ห้องใต้หลังคาและพวกเขาก็มักจะพบเจอเรื่องราวประหลาดน่ากลัวอยู่เสมอ ทั้งได้ยินเสียงเด็กหัวเราะ เสียงคนเดินในบ้านตอนดึก หรือบางครั้งข้าวของก็พังเสียหายโดยไม่มีสาเหตุ และที่หนักที่สุดคือ ลูกสาวของพวกเขาเล่าว่า ตุ๊กตาโรเบิร์ตจะเข้ามาทำร้ายเธอ ทำให้ตุ๊กตาโรเบิร์ตต้องถูกพาตัวไปอยู่ที่พิพิธภัณฑ์อิสมาเทโลตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ซึ่งปัจจุบันผมของตุ๊กตาโรเบิร์ตก็ค่อยๆล่วงลงเรื่อยๆ เหมือนตัวมันใกล้จะสิ้นฤทธิ์ลงทุกทีแล้ว อันดับที่หนึ่ง ตุ๊กตาแอนนาเบล จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อดอนน่า นักเรียนพยาบาล ได้รับตุ๊กตาจากแม่เป็นของขวัญวันเกิด และนับจากนั้นก็เกิดเรื่องประหลาดกับตัวเธอและคนใกล้ชิด เมื่อตุ๊กตาตัวนั้นจู่ๆก็โผล่เข้ามาในห้องนอน ทั้งๆที่วางไว้ที่อื่น รวมถึงเขียนโน้ตถึงดอนน่า และมีหยดเลือดปริศนาบนหลังมือของตุ๊กตาด้วย ดอนน่าและเพื่อนๆอีกสองคนเริ่มทนไม่ไหว ได้ไปปรึกษาร่างทรงและพบว่าตุ๊กตาตัวนี้มีวิญญาณเด็กสาวชื่อ Annabelle ฮิปกิน อายุเจ็ดขวบ เธอเคยอาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าวก่อนที่อพาร์ตเมนต์จะถูกสร้างขึ้น ซึ่ง Annabelle ชอบดอนน่ากับเพื่อนๆมาก เธอจึงขออยู่ด้วย ด้วยความสงสาร ดอนน่าและเพื่อนจึงให้ Annabelle อยู่ที่อพาร์ตเมนต์ต่อไป ซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดมหันต์เพราะตุ๊กตาตัวนี้เริ่มแผลงฤทธิ์มากขึ้นเรื่อยๆ หนักสุดคือมันทำลายเพื่อนของดอนน่าจนได้รับบาดเจ็บ สุดท้ายพวกเธอต้องขอความช่วยเหลือจากเอ็ดและลอเรนวอร์เรน นักปีศาจวิทยา ซึ่งทั้งคู่พบว่าตุ๊กตาตัวนี้ถูกชักใยด้วยพลังงานชั่วร้ายที่ต้องการฆ่าคนเพื่อสิงร่างพวกเขา ซึ่งหลังจากทำพิธีปัดเป่าแล้วได้นำ Annabelle กลับไปที่บ้านและทำกล่องพิเศษขึ้นมาเพื่อเก็บ Annabelle ไว้ไม่ให้ออกไปเดินเพ่นพ่านที่ไหน และตั้งรวมกับสิ่งของชิ้นอื่นๆ ในพิพิธภัณฑ์ Warren Occult Museum ภายในบ้านของพวกเขาเอง และนี่ก็คือเรื่องราวความน่ากลัวของ สิบ อันดับสิ่งของต้องคำสาปที่เรานำมาฝากกัน น่ากลัวมากๆเลยใช่ไหมคะ และถ้าคุณอยากให้เราจัดอันดับเรื่องอะไรอีก คอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ NextTopTen ค่ะ